เอาไปครบทุกสีเลยเหรอคะ อะไรอีก น้องอะไร น้องได้ยังน้องเอาสีอะไร อะไร ฝากไว้ก่อนได้ไหม เดี๋ยวเราต้องเดินอยู่ ได้แล้วน้องเอาอะไรนะ เครื่องบิน ได้เครื่องบินละ พี่การเอาตังค์ในกระเป๋าจ่ายให้น้องหน่อย
เรื่องตัวนี้ไหมอ่ะ
<laughs> ตามหามาหลายอาทิตย์ ไม่มา กันได้อะไร น้องอยากเห็นอะไร น้องได้อะไรน่ะ
อันนี้ด้วย
ไม่ได้ อย่างเดียว อะไรน่ะ ตัวเท่าไหร่ มีน้องกระต่ายด้วย พี่กันได้อะไร พี่กันได้อะไร
กำลังสู้รบครับ
ไหน
ไอ้กับอันนี้กับยูปี กับแม็ก
ได้แต่ของเล่น นั่นจะเอาไหน อ่ะ ตอนนี้เลือกบรอกโคลีเอาไหนคะ เอาอันไหน เอาหนึ่งหัวใช่ไหม โอเค เอาบรอกโคลีหนึ่งหัวค่ะ การเลือกดิ พอไหม แต่อะไรพี่การเอาแบงค์21 บาท ก็แบงค์ร้อยเดี๋ยวเขาทอนให้ นี่ไง20แล้วเนี่ยมี1 บาทไหม อ้าว โอเค
ให้น้องอยาก
ถือบรอกโคลีด้วย เดี๋ยวเราไปหาทางออกข้างหน้า ค่ะ ได้บรอกโคลีแล้วเนาะ
แม่น้องอยากเอาลูกโป่งต่อไหม
ได้อะไรนะ หิวน้ำ
หิวน้ำมากๆตั้งแต่มาแล้ว
อ๋อ แล้วคนเนี้ย คนนี้อะไรอีลุงตุงนางจังเลย ได้ขวดน้ำ กินไหม
ชินจัง
อ่ะ ได้เวลากลับบ้านละ ร้อนเนาะ ป่ะ ได้กับข้าวแล้ว ได้ผักบรอกโคลี go ไม่เอา น้องเอาอันไหนคะ โอเค โอเค เดี๋ยวต้องรอตามคิวนะคะ พี่เอาไหม พี่เอาอะไร <laughs>
เมโล
ค่ะค่ะ แล้วก็ใส่เม็ดสีด้วยได้ค่ะ โอเค
ใส่น้ำมัน
ค่ะ น้องไม่ใส่ โอเค น้องเอาแต่เม็ดสีสองอันใช่ไหม อีกอันก็เม็ดสีเหมือนกันนะคะ
อีกอันเมมีกับมัชเมลโล่
ค่ะ
อันนี้จะเอา
ของน้องมาไหน รอตรงนี้ก่อน